คุณครูมนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาภาษาไทยกันนะคะ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สอง เด็กๆเรียนรู้ไปพร้อมกับคุณครูมนเลยนะคะ หนังสือเรียนภาษาไทย วรรณคดีลำนำ ชั้นประถมศึกษาปีที่สองค่ะ บทที่หนึ่ง ดอกสร้อยแสนงาม นักเรียนเปิดไปหน้าที่สิบเอ็ดกันเลยนะคะ เรื่องคำศัพท์ในท้ายบทดอกสร้อยแสนงาม นักเรียนอ่านคำศัพท์และเรียนรู้ความหมายของคำไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ กลุ่มหมายถึง รุมกันเข้าไป มักใช้ซ้อนกับคำว่ารุม เป็นกุ้มรุม และคำว่ารุม มักใช้ซ้อนกับคำว่าล้อม เป็นรุมล้อม เกลื่อน หมายถึงกระจัดกระจายอยู่ทั่วไป แชเชือน หมายถึง ชักช้า ทะเลถลาย ต้นไทร หมายถึง ชื่อไม้ยืนต้นขนาดใหญ่ ใบหนาทึบ ต้นไทรมีหลายชนิด บางชนิดมีรากห้อยย้อยออกมาจากกิ่ง ต้นโพ หมายถึง ชื่อไม้ยืนต้นขนาดใหญ่ มีใบรูปหัวใจ ปลายใบเรียวยาว คล้ายหาง นิยมปลูกในวัด ทำนองเสนาะ หมายถึงวิธีการออกเสียงอย่างไพเราะตามลีลาของร้อยกรองแต่ละชนิด ธรรมชาติหมายถึงความเป็นไปเป็นอยู่ตามปกติธรรมดาของสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เช่น ธรรมชาติของนก ธรรมชาติของคน ธรรมชาติของป่าไม้ เป็นต้น นกขมิ้น หมายถึง ชื่อนกมีหลายชนิด หลายสี แต่ที่คนไทยรู้จักดี คือ นกขมิ้นสีเหลืองอ่อนๆ นกขุนทอง หมายถึง ชื่อนกในวงศ์เดียวกับนกเอี้ยง ขนสีดำเลื่อมเป็นมัน ที่ปีกมีขนสีขาวแซม ปากสีแดงสด ขาและตีนสีเหลืองจัด ร้องเลียนเสียงคนหรือเสียงอื่นๆบางอย่างได้ ปรบมือ หมายถึง ใช้ฝ่ามือสองข้างตบกันหลายๆครั้ง เพื่อแสดงความพอใจหรือยินดี เผื่อแผ่ หมายถึง เอื้อเฟื้อ พร้อมพรัก หมายถึง รวมอยู่พร้อมหน้ากัน วรรค หมายถึง ตอนหนึ่งๆของคำที่เขียนต่อเนื่องกัน เหยื่อ ในที่นี้หมายถึง อาหารที่หามาได้ เหยือก หมายถึง ภาชนะใส่น้ำ มีขนาดใหญ่และสูงกว่าถ้วย มีหูจับข้างเดียว อารี มาจาก โอบอ้อมอารี หมายถึง มีน้ำใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ อุตสาหะ หมายถึง บากบั่น อดทน ไม่ย่อท้อ เด็กๆ อย่าลืมฝึกอ่านทบทวนคำศัพท์กันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ